อ้ำอ้ำมัมมัมมัมคำใหญ่ๆมากับรถไฟ มัมไวปูนปูนอ้ำอ้ำมัมมัมมัมคำน่ากินมากับเครื่องบินน่ากินบรื่นบรื่นอ้ำอ้ำมัมมัมมัมคำเบิกบานมากับรถจักรยานมัมหมดจานกริ๊งกริ๊ง อ้ำอ้ำมัมมัมมัมคำอร่อยมากับร่มชูชีพลอยกินอร่อยฟิวฟิว อ้ำอ้ำมัมมัมมัมคำกว้างกว้างมากับเรือจ้างปากกว้างจ้อมแจมอ้ำอ้ำมัมมัมมัมคำเล็กๆคำนี้ของเด็ก อร่อยอ้ำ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 มัมมัมมัมคำเบอเรอมากับรถแทรกเตอร์มัมมัมแต๊กแต๊ก อ้ำอ้ำมัมมัมมัมคำช้าช้ามากับรถม้ากุบกับกุบกับ อ้ำอ้ำมัมมัมมัมคำข้าวคลุก มากับรถตุ๊กตุ๊กมัมสนุกตุ๊กตุ๊ก อ้ำอ้ำมัมมัมมัมคำของแม่ อร่อยแท้แท้ แม่ป้อนมัมมัม